ชมวิวสวยๆกันครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่บางเสร่ โอ้ก็มีที่นั่งเล่นนั่งกินโอ้น้ำลึกครับ ทำเป็นกำแพงน้ำส่วนนั้นจะลึก ดูดูแล้วเขานั่งอยู่ข้างบน ครับผม นู่นพัทยาเราอยู่ฝั่งนู้น <laughs> อันนี้เขตบางเสร่ครับด้านหลัง ภูเขา ชมวิวกันไป ก็จะมีร้านกาแฟกาแฟริมทางก็มีนะครับผม เป็นเรือเก่า มาเปิดกุญแจครับผมกุญแจรถ เอ็ม จี เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่มีหนุ่มๆเขามาตกปรงตกปลากันด้วย บรรยากาศ มีร่มให้นั่งเล่น ชิวๆ มีร่มให้นั่งเล่นกันด้วยนะครับ ผู้คนก็ทยอยมานั่งเล่นกัน บรรยากาศเป็นอึมครึมนะครับวันนี้ <laughs> ครึมครึมมืดครึมอึมครึมครับ โอ้ ที่จอดรถก็ ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ <laughs> พอจอดได้อยู่ นิดๆกันแอบๆเอานิดๆหน่อย ต้องระมัดระวังด้วยเวลาจอดรถ ดูขอบ <laughs> ขอบ ไม่กว้างเท่าไหร่ครับที่จอด มีแบบจอดกว้างๆก็มีนะครับแต่ก็ต้องเสียตังค์น่าจะมีอยู่แถวนี้ ไม่อยากเสียตังค์ก็จอดอย่างเงี้ย นั่งเขาก็นั่งเล่นกันชิวๆเนี่ยเด็กก็เล่นได้แถบนี้จะไม่ลึกเท่าไหร่ ไม่ต้องไปเล่นลึก แถบที่ถ่ายตอนแรกๆครับจะลึก ก็ดูจากที่เขาทำไปที่กั้นน้ำทะเลนะสูง ประมาณสองเมตรเกือบสามเมตร นี่ครับ มันไม่มีถนนมาครับ ไปบ้านอำเภอโค้ง โค้งลง ครับนี่เป็นทางลงทางลงก็มีแค่ทางนี้ นี่อยู่ที่สุขุมวิทห้าสิบหกนะครับ ไม่ใช่สุขุมวิท <laughs> อยู่ที่ นาจอมเทียน นาจอมเทียนห้าสิบหกครับผมยิงตรงลงมาก็ โค้งไปตามชายหาด คอนโดนี้ก็คล้ายๆกับลาซันเทียนที่พัทยา บรรยากาศเย็นๆครับต้องรีบกลับร้านนะครับผมมีงานต่อ มีงานมาอีก เดินได้ครับ ยาว นานจะได้มา ห่างไกล